สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำซอฟต์คุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ สูตรนี้กรุบกรอบอร่อยหอมเนยค่ะ พร้อมแล้วมาดูส่วนผสมและลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ อันดับแรกแป้งนะคะ พี่ส้มใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ หรือว่าแป้งว่าวนะคะ น้ำตาลทรายเบเกอรี่ค่ะ เกลือป่น เนยสดรสจืดนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ผงฟู ไข่ไก่วันนี้พี่ส้มใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบนะคะ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซีกนะคะ สำหรับตกแต่งหน้าขนมค่ะ สำหรับสกู๊ปไอติมนะคะ วันนี้พี่ส้มใช้ขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ หรือใครจะใช้แบบ สี่ เซนก็ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราชั่งส่วนผสมใส่โถไว้ก่อนค่ะ โถแรกนะคะจะมีเนยสดนะคะ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายเบเกอรี่ค่ะ สำหรับหัวตีนะคะ พี่ส้มใช้เป็นหัวตีใบไม้นะคะ หากน้องๆไม่มีสามารถใช้เป็นหัวตะกร้อได้เลยค่ะ ของแห้งประกอบด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ ผงฟู เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบนะคะ ที่เราอบไปแล้วค่ะ และก็ช็อกโกแลตชิพนะคะ หรือใครจะใช้เป็นลูกเกด เป็นแคนเบอรี่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ให้เราร่อนรวมกันนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ให้นำกลิ่นวานิลาใส่ลงไปรอไว้เลยค่ะ เราจะตีเขาด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ตีจนเนยนะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ ฟูขาวนะคะ พี่ส้มจะตีประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นให้เราปาดอ่างนะคะ ส่วนผสมจะขึ้นฟูขาวแบบนี้เลยนะคะ จะเนียนขาวแบบนี้เลย จากนั้นให้เราใส่ไข่ไก่กับกลิ่นวานิลาลงไปเลยค่ะ ตีความเร็วปานกลางเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าไข่กับกลิ่นวานิลานะคะ จะเข้ากับเนยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ จากนั้นให้เราปาดอ่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ของแห้งทั้งหมดค่ะลงไปเลย ตีความเร็วต่ำนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากันตีไม่นานนะคะ ตะล่อมส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เตรียมอุ่นเตาอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ เตรียมถาดนะคะ ปูกระดาษกระดาษไขรองอบนะคะ หรือว่าแผ่นรองอบก็ได้นะคะ แบบนี้ไว้นะคะ ตักคุกกี้นะคะ ใส่ถาดกันค่ะ ให้ห่างกันประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตักธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าโดคุกกี้ของเราเหลว ให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้โดเขาเซ็ตตัวขึ้นนะคะ อากาศร้อนๆโดเขามีสิทธิ์จะเหลวได้ เพราะว่าเขาใส่เป็นเนยสดนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะแต่งหน้าเขานะคะ ด้วยเม็ดมะม่วงแบบครึ่งซีกแบบนี้นะคะ แต่งหน้าก็กดธรรมดาที่หน้าคุกกี้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปเข้าเตาอบกันนะคะ เราจะอบเขาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำขนมออกจากเตาได้เลยค่ะ เราจะพักคุกกี้เขานะคะ ไว้ในตะแกรงนะคะ จน จนเกือบเกือบเย็นนะคะ อุ่นเกือบเกือบเย็น คุกกี้นะคะ จะมีความกรอบนะคะ ดูก้นข้างหลังนะคะ ก้นก็จะสวยงามแบบนี้ นี่คือกรอบเลยนะคะ จะไม่นิ่มมากนะคะ เรามาเตรียมแพ็คคุกกี้กันนะคะ พี่ส้มจะใส่น้องในซองแบบนี้นะคะ ซองขนาด แปดคูณสิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อยืดอายุของขนมค่ะ ขนมของเราก็จะเก็บได้นานขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปซีลนะคะ ซีลด้วยเครื่องซีลค่ะ ปิดเขาให้แน่นแบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่หลุดไหมคะ หรือใครจะใช้เป็น เป็นเครื่องซีลแบบที่หนีบผมก็ได้นะคะ จะมีขายนั้นราคาไม่แพงนะคะ ประมาณอันนึงค่ะ ประมาณ ประมาณร้อยหนึ่งนะคะ หาซื้อได้จากใน Shopee นะคะ จะมีขายหลายร้านเลย ลองดูนะคะ ก็คือดูว่าเครื่อง เครื่องหนีบถุงขนมอะค่ะ แพ็คขนมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะหมดนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหากล่องคุกกี้ กล่องคุกกี้จะมีหลายแบบมากเลย ให้น้องหาแพ็กเกจพวกนี้ค่ะ จากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่แถวบ้านได้เลยนะคะ เขาจะมีขาย อันนี้พี่ส้มซื้อไว้นานแล้วนะคะ เป็นกล่องนะคะ มีเจาะหน้าอย่างนี้มีหลายลายเลยนะคะ เอามาพับตามแบบที่เขาให้มาเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ขนาดจำไม่ได้นะคะ แล้วก็จำราคาไม่ได้ด้วยค่ะ ซื้อนานแล้ว วิธีการแพ็คก็ใส่ในซองได้เลยค่ะ เราจะขายเป็น เป็นชิ้นนะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะ แล้วแต่เทศกาลเลยนะคะ ถ้าทำแจกเขาก็แล้วแต่เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียงใส่ในนี้ได้เลยนะคะ อาจจะขาย สิบ ชิ้น หรือว่า สิบสอง ชิ้น หนึ่งร้อย อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้คำนวณออกมาเลยนะคะ คำนวณต้นทุนก่อนนะ ถึงจะมาตั้งราคาขายได้นะคะ ซึ่งจะใส่ประมาณ สิบสอง ชิ้นนะคะ ขายราคา หนึ่งร้อย บาท นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คกล่องได้เลยนะคะ เราจะแพ็คคุกกี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ กล่องอะค่ะ แล้วแต่น้องๆเลยนะคะ กล่องหรือว่าถุงใส่คุกกี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากแล้วก็เก็บได้ ถ้าเกิดเก็บแบบนี้ค่ะ จะเก็บได้ค่อนข้างนานนะคะ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เลยค่ะ ขนมก็ยังกรอบอยู่นะคะ เวลาจะทานเราก็แค่ฉีกซองเขาออกมาทานนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแพ็คคุกกี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ